สวัสดีครับ พบกับ GstarCAD Tip Trick ในสัปดาห์นี้นะครับผมจะมาแนะนำขั้นตอนขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งท่านไหนที่เวลาเขียนแบบแล้วนะครับ ต้องมีการคำนวณตัวเลขบวกลบตัวเลขนะครับ ก็จะสามารถใช้คำสั่งนี้เนี่ยร่วมกับเครื่องคิดเลขที่มีในโปรแกรม GstarCAD หลายๆท่านคงเคยใช้ดีนะครับ แล้วก็สามารถบวกกันได้เลยโดยที่เราไม่ต้องนำเครื่องคิดเลขมากดข้างนอกนะครับ หรือว่าต้องมาทดใส่กระดาษต่างๆนะครับ เป็นยังไง อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมารู้จักกับเครื่องคิดเลขบนตัว GstarCAD นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับ บนโปรแกรม แคด นะครับ หรือว่า GstarCAD เนี่ยจะมีเครื่องคิดเลขที่สามารถดึงออกมาใช้งานได้นะครับ จะอยู่ที่ Tool นะครับ Palette แล้วก็เลือกที่ Quick Calculator นั่นเองนะครับ หรือว่ากด Control แล้วก็เลขแปดก็ได้ครับผมเอาละทางด้านซ้ายนะครับ เขาก็จะเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา ก็จะเป็นคล้ายๆเครื่องคิดเลขที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย จะเป็นเรียกว่าเป็นการบวกลบนะครับ ตัวเลข โดยที่ทำงานร่วมกันกับ text ที่มีอยู่บน drawing นั่นเอง บน drawing นะครับ สังเกตมีเลข sample หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ห้าสิบหก ต่างๆ ทีนี้ถ้าเราบวกลบธรรมดาใช่ไหมครับ เราก็ต้องมากรอกที่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ บวก ยี่สิบห้า ต่างๆ นะครับ แล้วก็เคาะ enter เป็นผลลัพธ์นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มีวิธีที่เรียกว่าผมว่าสะดวกกว่านั้นก็คือถ้าเรามีตัวเลขอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเลือกสูตรจากตรงนี้ได้เลยครับ ที่ calculator นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนที่ taskbar นะครับ ลงมาปุ๊บ จะมี number in text calculate นะครับ แล้วก็จะมีสูตรให้นะครับ a บวก b a ลบ b a คูณ b ต่างๆ หรือว่า a หาร b นั่นเองนะครับ ด้านล่างก็จะมีสูตรที่ลึกเข้าไปอีกถ้าท่านไหนทดลอง อย่างเช่น a บวก b นะครับ ผมก็ต้องการรวมจำนวนของ sample หนึ่ง กับ sample สอง ด้วยกันนะครับ ผมก็เลือกที่คำสั่งนะครับ จากนั้นผมก็มาคลิกที่ text นะครับ sample ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลข sample ที่สองนะครับ จากนั้นนะครับ โปรแกรมจะให้เราวางผลลัพธ์ไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกเลยครับ อย่างเช่นผมต้องการวางผลลัพธ์บริเวณนี้ ผมก็วางนะครับ เราก็สามารถทราบผลนะครับ บวกตัวเลขลบตัวเลขจากตรงนี้ได้จากจากตรงนี้ได้เลยครับผม อันนี้ a ลบ b ผมก็คลิก แล้วก็อย่างเช่นผมต้องการให้ sample ที่สามไปลบกับ sample ที่สองนะครับ ผมก็คลิก แล้วก็นำผลลัพธ์มาวางตามตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเอง ละนะครับ ก็ตัวนี้ก็ช่วยบวกเลขหนึ่งแหละนะครับ แล้วก็ช่วยสร้างผลลัพธ์ออกมาเป็น text บน drawing ให้ด้วยนั่นเอง ยังมีสูตรอยู่ด้านในค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านไหนที่ ต้องใช้ กับเครื่องคิดเลขบ่อยๆ ก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับ บน Quick Calculator ของ GstarCAD ได้เลย พบกันใหม่กับทิปทิกในสัปดาห์ถัดไปสำหรับสัปดาห์นี้ GstarCAD สวัสดีครับ